คือตัวนี้ Franken นะครับ Franken ตัวนี้เพิ่งได้มานะครับ เป็น Franken mhp 02 นะครับ ตัวนี้ถ้าเราซื้อในออนไลน์ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับ พบกันเป็นประจำนะครับ เกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีน้องๆ FC ถามเข้ามาว่าพี่ใช้หูฟังอะไรนะครับในการ mix เพลงนะครับหลังจากที่เราทำเพลงด้วยแอป Audio Evolution ในโทรศัพท์มือถือนะครับถึงเราจะไม่ได้เป็น Sound Engineer ที่ว่าเก่งกาจอะไรมากมาย แต่เราก็ต้องมีการ mix เสียงกันบ้างเล็กน้อยนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่พี่ใช้นะครับ ก็เป็นหูฟังราคาธรรมดาถูกๆนี่แหละนะครับ ต้องบอกก่อนว่าที่ใช้อยู่เนี่ยมีอยู่ 3 ตัว หลักๆเลยที่ใช้ง่ายๆก็คือหยิบเมื่อไหร่ก็มาใช้ได้ก็คือหูฟังโทรศัพท์นี่แหละนะครับ Small Talk คู่ตัวของ Samsung เลยนะฮะตัวนี้ Small Talk คู่ตัวของโทรศัพท์ก็คือ มันก็จะให้เสียงเบสที่ได้เยอะเอาไว้ฟังเพลงอะไรเงี้ย มันก็จะเอาไว้ test เสียงได้ว่าเวลาเราเอามาฟังอะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้ตัวนี้แต่ถ้าใช้ mix เพลงจริงแล้วอ่ะมันจะ ให้ความละเอียดของเสียงได้ไม่เป็น original เท่าเหมือนตอนอัดก็เลยจะใช้เอาไว้ test เฉยๆนะครับส่วนอีกตัวนึงก็เป็นของมี่นะครับเป็นหูฟังบลูทูธ ตัวนี้ก็ ใช้งานคล้ายๆกับหูฟังมีสายแหละเสียงดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะไม่มีสายเกะกะเอาไว้นั่งทำงานข้างนอกอะไรเงี้ยนะฮะ อีกตัวหนึ่งนะครับถ้าแบตหมดก็ใช้ตัวมีสาย และตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัวนี้ Franken นะครับ Franken ตัวนี้เพิ่งได้มานะครับเป็น Franken mhp 02 นะครับ ตัวนี้ถ้าเราซื้อในออนไลน์ท้องตลาดนะไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee ทั่วๆไปราคามันจะตกอยู่ที่ประมาณ 1,350 บาทนะครับ ตัวนี้นะ หรือหลายๆคนอาจจะซื้อได้ถูกกว่านี้แต่ว่าถ้าซื้อหน้าร้านบางร้านอาจจะแพงกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็ ให้ดูกล่องมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ มันก็ made in China แหละนะครับแต่วันนี้จะมารีวิวให้ดูในความรู้สึกของพี่นะว่าซื้อมาแล้วใช้มันเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นขั้นแรกเดี๋ยวถอดมาให้ดูก่อน ตอนที่ได้มาในกล่องเนี่ยก็จะมีหูฟัง แค่นี้กับแจ็คแปลงนะครับปกติมันจะเป็นแจ็คเล็ก 3.5 มิลแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งแบบนี้มันก็สามารถเสียบกับโทรศัพท์ได้เสียบกับมิกเซอร์หรือว่า Audio Interface ของเราได้ แต่มันก็จะแถมตัวนี้มาด้วยนะครับแจ็คใหญ่ นี่ตัวนี้ ก็เอาไว้เสียบแปลงเพื่อให้เป็นแจ็คใหญ่เสียบเข้ากับพวกมิกเซอร์งาน PA งานเครื่องเสียงกลางแจ้งได้นะครับแต่ถ้าเราจะใช้ในห้องอัดเราก็ใช้เป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็เก็บไว้ เสียบเข้ากับพวก Audio Interface ต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นแจ็คเล็กนะครับก็ใช้ตัวนี้ใช้กับ AMG 02 ซึ่งเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก็รีวิวไปแล้วเดี๋ยวว่าถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูคลิปนี้นะครับรีวิวไปบ้างแล้วแต่ใครอยากให้ทำแบบละเอียดอีกทีก็เดี๋ยวทำคลิปใหม่ให้เนาะอ่ะแล้วหูฟังเนี่ย จะรีวิวเสียงให้ทุกคนก็คงไม่ได้ยินหรอกเนาะ ก็คงจะรีวิวได้แค่รูปร่างลักษณะแล้วก็การใช้งาน ถามว่ามันก็จะมีข้างซ้ายข้างขวามี L มี R บอกนะครับก็ใส่ ก็ปรับขนาดให้มันเหมาะกับหูแต่ละคน เนี่ยมันสามารถปรับได้ยืดได้หดได้ตรงนี้ ตัวปรับก็ไม่กองแก๊งอ่ะเป็นโลหะเป็นเหล็กไม่น่าจะหักง่ายฮะ ขนาดใส่หมวกตรงนี้ก็แล้วแต่เราจะปรับ ครอบหูสนิทดีเงียบมากนะครับครอบแล้วเงียบ วิ่งเลยนะครับ ใครพูดไม่ได้ยินอ่ะครอบหูใบหูมิดเลยนะครับ แล้วก็ จะรู้สึกว่า เหมือนจะบีบๆใต้คางนี่นิดนึงนะครับเหมือนมันแน่นอ่ะแล้วก็ อาจจะเจ็บกับพุงแก้มถ้าใส่ไปนานๆอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าคนอื่นพูดมาข้างนอกไม่ค่อยได้ยิน แล้วมันมีข้อดีคือเวลาเราอัดเพลงมีเพลงสำหรับคนที่ต้องการฟังเสียง sound ข้างเดียวเนี่ยมันสามารถปรับพับอย่างนี้ได้เห็นไหม ฟังแบบนี้ก็ได้ก็คือฟังหูฟังข้างเดียวเราอยากฟังข้างเดียวข้างนี้เราก็หันออกแบบนี้ นะครับหรือถ้าเราจะฟังสองข้างก็แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับเหมาะสำหรับนักร้องเวลาร้องเพลงนะครับหรือว่าอัดเพลงเนี่ย เวลาเราใส่หูฟังสองข้างนักร้องบางคนอยากจะได้ยินเสียงตัวเองถ้าไม่ได้ยินเสียงตัวเองเนี่ยร้องคีย์ยากถ้าได้ยินร้องแค่เสียงตัวเองผ่านไมค์แล้วก็ผ่านหูฟังเนี้ย มัน control ยากบางคนก็ต้องการที่จะได้ยินเสียงตัวเองจากปากตัวเองเข้าหูตัวเองก็เลยฟังหูฟังแค่ข้างเดียวฟัง sound ข้างเดียวแบบนี้บางคนจะหนีบอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเป็นหูฟังธรรมดาที่มันพับไม่ได้ แต่ตัวเนี้ยมันมีข้อดีคือมันพับอย่างนี้ได้ นะ คือเราก็ฟัง sound ข้างเดียวอย่างนี้ได้นะอ่ะนี่ก็เป็นข้อดีของมันนะครับ ตัวนี้ Franken mhp 02 นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ถือว่าเป็นหูฟังที่ นัก mix เพลงหลายๆคนเขาก็ใช้กันนะผมก็เป็น หัด mix มือใหม่ว่างั้นเถอะก็ใช้ ตัวนี้ ถือว่าโอเคสำหรับผมแล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาหูฟังในการอัดเพลงหรือว่า mix เพลงดีๆสักตัวนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ดีนะครับต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้สปอนเซอร์นะครับก็คือไม่ได้สปอนเซอร์จากร้านเขานะผมสั่งซื้อมาใช้เองอ่ะดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีก็บอกคืออย่างที่บอกอ่ะเหมือนมันหนีบเหมือนมันบีบคาง เหมือนเป่าลูกโป่งอ่ะเหมือนเวลาเราเป่าลูกโป่งมันจะเจ็บๆเงี้ย พอใส่ไปสักพักก็อาจจะเมื่อยได้แต่ว่าอาจจะแบบต้องใช้จนชินนะ ผมก็เลย ใช้พวกหูฟังแบบนี้บ้างนะครับนี่ฟังแบบนี้บ้าง แบบนี้บ้างนะครับบลูทูธบ้าง แบบมีสายบ้างปนๆกันไปนะครับ โอเคหวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับใครที่กำลังมองหาตัวนี้อยู่นะครับก็ ก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันมาดูนะครับ ถ้ามีกำลังซื้อโอเค ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็เลือกติดตามทั้งหมดให้กับช่อง TWD creater ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้การต่อไปนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ